ดวงชะตา 4 เดือนแรกของปี 2567 นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนค่ะ ดาวพฤหัสตั้งแต่วันที่ 8 มกราคมมีการขยับนะคะ เรียกว่าหยุดที่จะพักองศาก่อนหน้านี้ชาวเมถุนมักจะเจอกับเรื่องของสิ่งที่ชะลอตัวไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงาน เรื่องของคู่ครองคนรัก หรือการทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆ การทำงานที่เกี่ยวกับคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆ มักจะมีเรื่องที่จะต้องชะลอที่จะต้องหยุดเอาไว้นะคะ แต่หลังจากวันที่ 8 มกราไปแล้วค่ะ จนถึงวันที่ 30 เมษายน ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งที่เรียกว่ามาตรฐานดาวราชาโชค สิงหเกณฑ์และอุดมเกณฑ์ มาไล่จากความหมายแรกนะคะพฤหัสคือเจ้าเรือนการงาน การงานมาอยู่ในภพลาภะได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชค ใครที่รอคอยเรื่องของโปรเจกต์ต่างๆ มักจะได้ทำมักจะได้เริ่มต้น แล้วก็สามารถหยิบจับได้ดี หรือใครที่เริ่มต้นมาก่อนหน้านี้แล้วการงานของท่านจะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้รับชื่อเสียงได้รับในเรื่องของลาภยศเงินทองค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการยอมรับจากเรื่องของการงาน บางท่านก็มีเกณฑ์กับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตในเรื่องการงาน คือถือว่าเป็นระดับที่การงานของท่านจะยกระดับสูงขึ้นนั่นเองนะคะแล้วดาวพฤหัสก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองของท่านด้วย เพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคู่ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรัก คู่ครองหนุนนำดวงชะตา บางคนนะคะก็มีเกณฑ์กับการได้ร่วมกันค้าหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมต่างๆ ที่เป็นลักษณะของการทำร่วมกันค่ะ อยู่ในมาตรฐานดาวที่สามารถใช้สติปัญญาใช้ความรู้ความสามารถและดาวพฤหัสก็เป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่ให้คุณแบบนุ่มนวล เป็นดวงดาวที่จะทำให้เจ้าชะตานั้นได้รับผลสำเร็จได้อย่างดี หากท่านทำอะไรแบบตรงไปตรงมาแล้วก็ถูกต้องนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ราหูมาอยู่ในภพการงาน บางคนก็กลัวนะคะสำหรับดาวราหูแต่ราหูของท่านเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะนั่นหมายถึงความสำเร็จ ท่านมักจะมีการขยับขยายการเปลี่ยนแปลง การปรับระดับสิ่งต่างๆให้สูงขึ้น การปรับระดับของการงานให้สูงขึ้นค่ะ แต่เมื่อราหูเป็นดาวธาตุลมแล้วก็ค่อนข้างมีความผันผวน มีความนักเลงความใจใหญ่ ถ้าเกิดท่านระมัดระวังเรื่องนี้ท่านก็จะผ่านพ้นในเรื่องของการงานทำอะไรก็พิจารณาถึงหลักเหตุและผลต่างๆก็จะทำได้ดีในช่วงที่ดาวราหูอยู่ในภพเรือนนี้ค่ะ เพราะว่าบ่งบอกถึงโชคลาภที่ท่านจะได้รับทั้งเรื่องการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่นะคะ เรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง จากคนที่ได้พบเจอพบเห็นถือว่าท่านมีศักยภาพที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเองได้มากขึ้นนั่นเองค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าเป็น 4 เดือนที่ท่านจะกอบโกยสิ่งต่างๆ เข้าสู่ตัวเองกับสิ่งที่รอคอยมา และท่านที่รอคอยเรื่องของการแต่งงานนะคะขอให้ทำให้เสร็จก่อนวันที่ 30 เมษายนค่ะเพราะว่าถ้าหลังจาก 30 เมษายนดาวพฤหัสจะย้ายไปอยู่ภพวินาศซึ่งวินาศในที่นี้ก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่แย่อะไรมากนักนะคะ เพียงแต่ความหมายของภพวินาศก็อาจจะหมายถึงสิ่งที่ปิดบังบดบังหรือจบไปก็ได้เพราะนั้นใครที่ไม่ใช่คู่แท้ก็มีเกณฑ์ของการเลิกรากันมีเกณฑ์ของการต้องจบสิ้นแล้วก็เริ่มใหม่มีเกณฑ์ของการต้องปรับโหมดฐานของการใช้ชีวิตเข้าสู่การใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมากขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเพราะนั้น4เดือนนี้เป็น4เดือนที่ท่านจะต้องเตรียมตัววางแผนแล้วก็ลุยทำให้เต็มที่สำหรับสิ่งที่ค้างคาสิ่งที่ยังทำไม่จบไม่สิ้นนะคะพอหลังจากวันที่ 30 เมษายนโหมดของการใช้ชีวิตของท่านจะถูกปรับเปลี่ยนไปในรูปแบบของการไม่เปิดเผยตัวตนหรือการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับระบบโซเชียลออนไลน์ต่างๆท่านจะสามารถทำได้ดีเพราะว่าช่วงระหว่างนั้นดาวพฤหัสจะได้มาตรฐานดาวที่เรียกว่าจุลจักรก็จะเหนื่อยหน่อยมีความยากลำบากหน่อยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องแลกมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยของตัวท่านแลกมาด้วยการที่จะต้องสูญเสียบางอย่างไปสำหรับดวงชะตาของบางท่านและใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาตินะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเหล่านี้ก็จะสามารถทำได้ดีด้วยเช่นกันในช่วงระหว่างนั้น เอาเป็นว่า4เดือนนี้นะคะท่านจะต้องกอบโกยสิ่งต่างๆที่รอคอยแล้วมีเกณฑ์ได้รับทรัพย์ใหญ่ได้รับบ้านรถยนต์ที่ดินหรือว่าคิดจะซื้อคิดจะหาสิ่งเหล่านี้ท่านจะได้สมหวังดั่งใจนั่นเองค่ะขอบคุณทุกท่านกันด้วยสำหรับชาวเมถุนขอให้เป็น4เดือนที่ปังมากๆสำหรับท่านนะคะแล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับการโยกย้ายของดาวพฤหัสที่จะไปอยู่ในราศีพฤษภในช่วง 30 เมษายนดิฉันจะจัดทำให้หลังจากนี้ก็มา Subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดกับทุกคลิปที่ดิฉันอัปเดตนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ